พระวาจาประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ฉลองการกลับใจของนักบุญเปาโล บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก เปาโลจึงกล่าวกับประชาชนว่า ข้าพเจ้าเป็นชาวยิว เกิดที่เมืองทาซัส ในแคว้นซิลิเซีย แต่เติบโตในเมืองนี้ กามาลิเอลเป็นอาจารย์สอนข้าพเจ้า ให้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของบรรพบุรุษอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าด้วยความกระตือรือร้นอยู่เสมอ เช่นเดียวกับที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติอยู่ในวันนี้ ผู้ที่ดำเนินตามวิถีทางนี้ เคยถูกข้าพเจ้าเบียดเบียนถึงตาย ข้าพเจ้าจับกุมทั้งชายและหญิง จองจำไว้ในคุก ดังที่มหาสมณะและสภาผู้อาวุโสทุกคนเป็นพยานยืนยันได้ เพราะเขามอบจดหมายให้ข้าพเจ้านำไปให้แก่บรรดาพี่น้องชาวยิวที่เมืองดามัสกัส ข้าพเจ้าจึงออกเดินทางเพื่อไปจับกุมบรรดาคริสตชนซึ่งอยู่ที่นั่น นำกลับมายังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อลงโทษ เวลาประมาณเที่ยงวัน ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังเดินทางใกล้จะถึงเมืองดามัสกัส ทันใดนั้นมีแสงสว่างจ้าจากท้องฟ้าล้อมรอบตัวข้าพเจ้าไว้ ข้าพเจ้าล้มลงที่พื้นดิน และได้ยินเสียงพูดกับข้าพเจ้าว่า ซาโล ซาโล เจ้าเบียดเบียนเราทำไม ข้าพเจ้าจึงถามว่า พระเจ้าข้า พระองค์คือใคร พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เราคือเยซูชาวนาซาเรต ซึ่งเจ้ากำลังเบียดเบียนอยู่ คนที่อยู่กับข้าพเจ้าเห็นแสงสว่าง แต่ไม่ได้ยินเสียงคนที่พูดกับข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าถามอีกว่า พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไร องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงลุกขึ้น เข้าไปในเมืองดามัสกัส ที่นั่นจะมีคนบอกทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดให้เจ้าทำ แสงนั้นสว่างจ้า จนข้าพเจ้ามองไม่เห็นสิ่งใด ผู้ร่วมเดินทางกับข้าพเจ้า จึงจูงมือข้าพเจ้า เข้าไปในเมืองดามัสกัส ชายคนหนึ่งชื่ออานาเนีย เป็นผู้ยำเกรงพระเจ้า และปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ เป็นที่เคารพนับถือของชาวยิวทุกคนซึ่งอยู่ที่นั่น เขามาพบข้าพเจ้า ยืนใกล้ๆ พูดกับข้าพเจ้าว่า ซาโลน้องเอ๋ย จงกลับมองเห็นเถิด และในเวลานั้นเอง ข้าพเจ้าก็มองเห็นเขา อานาเนียบอกข้าพเจ้าว่า พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเรา ทรงเลือกสรรท่าน ให้รู้พระประสงค์ของพระองค์ ให้เห็นพระคริสตเจ้าผู้ทรงชอบธรรม และได้ยินพระสุรเสียงจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เพราะท่านจะเป็นพยานของพระองค์ ยืนยันสิ่งที่ท่านได้เห็น และได้ยินแก่มนุษย์ทุกคน บัดนี้ท่านรออะไรอยู่อีก จงลุกขึ้น รับศีลล้างบาป และเรียกขานพระนามพระองค์ ชำระล้างบาปของท่านเถิด พระวรสารนักบุญมาระโก เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับอัครสาวกสิบเอ็ดคนว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อจะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเรา จะพูดภาษาใหม่ๆได้ จะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย ข้อคิด เรื่องราวการกลับใจของนักบุญเปาโล และคำสั่งของพระอาจารย์เจ้า ให้ศิษย์ออกไปทั่วโลกนั้น ให้ข้อคิดแก่เราคือ ทั้งศิษย์และเปาโล ล้วนได้รับการเลือกจากพระเยซูเจ้า ดังนั้น ใครก็ตาม เมื่อได้รับเลือกแล้ว เขาจะต้องตระหนักในเป้าหมายของการเลือกคือ เป็นตัวแทนของพระเยซูเจ้า ออกไปประกาศข่าวดี ซึ่งก็จะมีรูปแบบต่างกันออกไป คำว่าข่าวดีนั้น บางครั้งหมายถึง ความเข้าใจความจริง ที่ต้องมีผู้สอน บางครั้งก็หมายถึง การได้รับการรักษาจากความเจ็บป่วย บางครั้งก็หมายถึง การเป็นที่พึ่งของคนที่หมดหวัง บางครั้งคำว่าข่าวดี หมายถึงการได้รับอิสรภาพของผู้ที่ถูกจองจำ ข่าวดีจะออกมาในรูปแบบใดก็ตาม สิ่งแรกที่ผู้ได้รับเลือกต้องไม่ลืมคือ เขาต้องกลับใจก่อน แล้วค่อยไปประกาศข่าวดีนั้น ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสี่